ทุกคนอร่อยชิบเป่ง น้ำจิ้มก็อร่อยมากทุกคน สด ข้าวผัดยังอร่อย กุ้งสดทุกอย่างสดสาหร่ายวากาเมะหอยนางรมยำก็มีทุกคนหอยนางรมแบบที่นี่เขาแบบว่าคุณภาพค่ะ ไม่เหมือนกับบางร้านที่เราเคยไปกินมาก่อนหน้านู้นนะฮะเหมือนกับเอาหอยนางรมตายมายำมาหาทุกคนแต่นี่หอยนางรมสดนะฮะทุกคน เพราะว่าทะเลอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อเช้าไปดูเขาเก็บหอยแมงภู่ตรง หาดหัวหินตรงรถไฟค่ะลงมุ่งตรงไปเลย ก็เก็บได้เยอะมาก แล้วก็มีซากหอยนางรมเต็มเลยทุกคนสงสัยเขาเอาตรงนั้นมาแน่ๆสดๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะยำหอยนางรมอร่อยมากสลัดวากาเมะก็เลิศมาก น้ำจิ้มเขาทุกอย่างสาบานได้ค่ะพูดความจริงค่ะทุกคน ดูสิทุกคนจ๋า ใครมาหัวหินจะต้องนึกถึงอะไรสถานีรถไฟที่สวยที่สุด โหนกิ่งเพชรนักมวยหัวหินสร้างชื่อแชมป์โลกคนแรกใช่ไหมอนุสาวรีย์ก็อยู่ตรงรถไฟ แล้วก็อะไรอีก อุทยานราชภัฏใบไม้ยังใหญ่โตมากไปเห็นของจริงและตะการตาตื่นตามากตรงข้ามกับสวนสนปฏิพัฒน์ตรงไปก็จะมีหาดทรายน้อยทุกคนต้องไปนะหาดทรายน้อยไม่อยากจะบอกว่าคลื่นเขาจะแบบว่าแรงสวยสวยใหญ่กว่าหาดหัวหินด้วยซ้ำแต่หาดหัวหินก็จะได้พื้นที่ใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลกว่าไงทุกคนเลิศมากค่ะ อร่อยมาก ทุกคน เนี่ยค่ะ ทุกคนทำเลทองมากๆเลยทุกคนจ๋า ถนนเส้นนี้เรียกว่าเส้นหัวหินค่ะ ซอย92เป็นที่ตั้งของ ติดมันหัวหิน94เป็นที่ตั้งของ Pearl ครับ Pearl วิลล่าโรงแรมที่เลิศที่สุดสระว่ายน้ำสวยห้องสวยมาก ไฮโซหรูหราแต่ราคาจับต้องได้ทุกคน ท่านถึงบอกว่า ซอย94 92นี่คือตำนานนะ92ก็จะเป็นตำนานความอร่อยนี่ฮะติดมันทุกคนเลิศมาก อร่อยมากทุกคนสุดยอดว่ะ คุณภาพมากเลย เก็บชีสอุณหภูมิชีสมันก็ต้องอยู่ที่27องศาถึง34องศาทุกคนนี่ค่ะ ชีสเชิ้ตนะฮะไม่งั้นมันจะละลายก็จึงเอามาย่างกันนะฮะเวลาจะทานเอามาทำอาหารโดนความร้อนเลยแซ่บเลยทุกคนนี่ค่ะ คุณภาพมากเนื้อน่องลายเนื้อ มันหมูก็อยู่ในเสือร้องไห้มีครบเลยทุกคนจ๋า เสือร้องไห้ออสเตรเลียใบพายก็มีทุกคนเยอะมากเลย ลูกเนื้อลูกเต๋าก็มีค่ะทุกคนสัตว์คอออสเตรเลียก็มานะฮะทุกคน รสมากคุณภาพมากเลย ขนมหวานครบครันทุกคนสิทยอยกันเข้ามาอ่ะไอตรงไอติมครบหวานเหวินน้ำหวานน้ำเปล่าน้ำ อัดลม soft drink มีครบเลยทุกคนเลิศมาก ดูคนสิฮะถึงได้เป็นขวัญใจฮะเพราะว่าคุณภาพจริงขอบอกน้ำจิ้มอร่อยมาก อย่านึกนะฮะว่ามาหัวหินเนาะแค่เช้าเย็นกลับมาทุกคนจะต้องมาหลายวันแล้วมาหลายครั้งเพราะเสน่ห์หัวหินเคยฟังเพลงไหมหัวหินไม่สิ้นมนต์รัก นะฮะหัวหินไม่ได้มีแต่ทรายทุกคน ทะเลสวยมากที่นี่นะครับคุ้มเลยถ้ามาแล้วเนี่ยต้องมากินติดมันให้ได้เพราะอยู่ริมทะเลเนี่ยลงไปก็ทะเลแล้วทุกคน อร่อยมากใครอยากไปไหว้พระนอนสวยๆวัดเขาต้นงิ้วฮะสวยมากบุษยบรรพตนะฮะไปทางเขาเหล็กไฟซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของหัวหินใครจะเลยไปอ่าวประจวบก็มีที่พักนะทุกคน ที่พักในเครือของโรงแรมเนี่ยฮะ Pearl Villa เนี่ยก็สวยมากนะ Pearl Villa กับ Pearl at หัวหิน อร่อยมากทุกคน ใครอยากไปน้ำตกป่าละอูอ๋อมีน้ำตกอันนึง น้ำตก ผาน้ำหยดอ่ะที่รีเจนซี่อ่ะเครื่องอะไรนะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เขาโฆษณาสวยๆที่มีกินนารีอ่ะแล้วมีน้ำตกแล้วนั่นน้ำตกของหัวหินรอยต่อกับเพชรบุรีนะทุกคนสวยมาก ตรงทางไปวัดไอเนี้ยฮะทุกคนวัดคีรีวงศารามอ่ะทุกคนจ๋าวัดเขาบรรพตแถวนั้นนะฮะนึกภาพออกไหมรีบๆพูดเดี๋ยวเวลาจะหมดฮะเมมจะเต็มอีกแล้วทุกคน เขาจะมีพระตำหนักชมดงซึ่งพระนางเจ้าลำไพพรรณี นะฮะของในพระสมเด็จพระเจ้ารัชกาลที่7อ่ะทุกคนเคยประทับอยู่ที่นี่ฮะทุกคนสวยมากเขาบอกอยากไปถ้ามีเวลาเนาะเห็นไหมเวลาน้อยมากขนาดมานอนตั้ง4วัน4คืนทุกคน นะฮะยังไปใหม่ไม่หมดเลยค่ะอยู่แต่หัวโรงแรมหรูๆกินเลิศๆอยู่กับทะเล เวลาหมดไปไวมากทุกคน นี่ค่ะทุกคนหน้าตา อ่ะทวนชื่ออีกทีน้ำตกผาน้ำหยดค่ะทุกคน ที่ถ่ายโฆษณารีเจนซี่อ่ะต้องบอกยี่ห้อจะได้จำได้เพราะว่าเขาชอบไปถ่ายเมืองไทยที่สวยๆอะฮะน้ำตกอันเนี้ยโฆษณา เหล้าอันเนี้ยค่ะ นะฮะอยู่ที่หัวหินนี่เองทุกคนท่านใครมาหัวหินนะที่เที่ยวเยอะมากน้ำตกทะเล นะฮะ แนะนำเลย หาดทรายน้อยโคตรสวยเลยทุกคน สวยมากทุกคนอย่าลืมติดตาม EP อื่นช่องเราเป็นช่องเล็กๆก็จริงนะฮะแต่เราก็บอกต่อสิ่งดีๆอะไรไม่ดีเราก็จะไม่นำมาออกใครที่ นู่นนี่นั่นก็จะอดออกช่องดีๆของเราเพราะว่าเราส่งเสริมฮะเราส่งเสริมร้านดีๆโรงแรมดีๆที่พักดีๆให้คนไทยได้ไปเยือนทุกคนจ๋า นะฮะถือว่าเป็นการทำความดีด้วยกันเอาทุกคนดูสิ พูดไปถ่ายไปทุกคน นี่ทุกคนบรรยากาศ enjoy eating มากๆเลย โอ้ยทุกคนน่าทานมากเลยดูสิคนเยอะมากติดมันแอทหัวหินทุกคนมากินบ่อยไหมคะ บ่อยใช่ไหมชอบอะไรที่สุดของร้านนี้ เนื้อและน้ำจิ้มเป็นไง น้ำจิ้มอร่อยมากพี่ชอบมากเลยทุกคนนี่ฮะนี่น้องเข้ามานะฮะทุกคนดูบรรยากาศสิกันเองมากๆนะฮะ all you can eat ค่ะทุกคน เนี่ยทุกคนบรรยากาศเยอะมากเลย หนูไม่ใช่คนที่นี่แน่เลยใช่ไหมที่ไหนคะ อุตรดิตถ์พี่ชอบไปลังสาดมากเลยที่เที่ยวเยอะนะอุตรดิตถ์สวยมากเลยทุกคนอุตรดิตถ์พี่ชอบรสชาติมันไม่หวานเกินแล้วจะไปทุกปีแล้วก็เนี่ยฮะไปพักโรงแรมอะไรก็มาถ่ายลงช่องพี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นที่เป็นช่องท่องเที่ยวใครไปเที่ยวที่ไหนมาที่ไหนมาหัวหินก็มากินติดมันอะไรประมาณอย่างนี้แล้วก็ที่พี่พักตรงโรงแรม Pearl วิลล่าสวยมากเนี่ยในซอย94แล้วก็ขวัญชนกวิวก็เลิศมากเห็นวิวภูเขาทะเลสวยมากเนี่ย ทุกคนติดมันแอทหัวหินทุกคน โอ้ย everything แบบเลิศเลอ perfect มากขอบอกทุกคน เลิศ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  คือน้ำจิ้มเขาอร่อยมากทุกคนแต่เราชอบใส่กระเทียมลดความดันเขาบอกว่ากินหมูกระทะใส่กระเทียมอร่อยแล้วทำให้แบบคอเลสเตอรอลเนี่ยไม่เพิ่มทุกคนแต่อร่อยจริงอร่อยมากอยากจะบ้าตายทุกคนจ๋า สาบานเอามีดมากรีดเลือดพูดก็ยอมค่ะทุกคนเพราะมันอร่อยจริง หอยนางรมก็สดทุกอย่างแบบสดมากคุณภาพมากทุกคน สุดยอด เนี่ยทุกคนเลิศมาก นะกินแตงโมเยอะอร่อยมากแตงโมหวานมากทุกคนไอติมก็อร่อยมาก คนเข้าตลอดแต่ทุกคนฝรั่งก็เยอะนะที่นี่เมืองฝรั่งนะจ๊ะหัวหินจ้ะ เลิศมากทุกคน ยิ่งใหญ่ตามท้องเรื่องครับทุกคน อร่อยมากทุกคน ยำหอยนางรมก็อร่อยขนาดยำไม่ได้หายำหมูยอเห็ดหอมเห็ดเข็มทองอร่อยมากทุกคน เดี๋ยวเรากลับแล้วนะฮะ94หัวหินทะลุไปขวัญชนกวิวผ่าน Pearl วิลล่าทุกคนกลับไปพักผ่อนทุกคนพรุ่งนี้เราไปพระราชวังไกลกังวลอย่าลืมติดตามนะจ๊ะทุกคนจ๋า